สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราสองคนมาอยู่กันที่
โรงเรียนวัดไตรสามัคคีค่ะ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศการประเมินผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญของท่านผอ
ผอ.ภูวดลเม่งช่วยค่ะ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะไปกันเลยค่ะดูดูแล้วโรงเรียนวัดไตรสามัคคีก็น่าอยู่นะคะบรรยากาศก็ร่มรื่นอาคารสถานที่ก็สะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบดีเลยนะคะ
โรงเรียนดูอบอุ่นเล็กๆน่ารักดีนะ
ค่ะอ่ามาทางนี้เลยค่ะก่อนเข้าห้องเราก็มาล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันสักนิดนึงนะคะตามมาตรการ New Normal นะคะช่วงนี้อำเภอห้วยยอดของเราก็มียอดผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่มขึ้นนะคะ
ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่า หอจิตรุ่นแรกของที่นี่นะครับ
สำหรับการประเมินผู้อำนวยการเพื่อขอเลื่อนเป็นผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญของท่านผู้อำนวยการภูวดลเม่งช่วยในวันนี้นะคะ ได้รับเกียรติจากนายอุทัยกาญจนะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง ประธานคณะกรรมการการประเมิน นางวิภาสังคริตผู้ทรงคุณวุฒิ นายสมปองห่วงจริง ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยยอด และรวมไปถึงท่านผู้มีเกียรติที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการประเมินเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่านค่ะ
เพราะเมื่อพูดถึงท่านผู้อำนวยการภูวดลเม่งช่วยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไตรสามัคคี นะครับผมให้ผมให้สามดีเลยนะครับผมให้สามดี นะครับดีที่หนึ่งก็คือท่านเป็นคนที่คิดดี นะครับเป็นคนที่คิดดีนะครับคิดละเอียดคิดรอบคอบนะครับแล้วก็ เป็นคนที่จิตใจดีนะครับทุกอย่างที่ท่านคิดนั้น เป็นเป็นเป็นคนที่คิดในเชิงบวกนะครับเพื่อเพื่อการพัฒนาในทุกๆด้านทั้งพัฒนาโรงเรียนพัฒนาเด็กพัฒนาครูนะครับท่านมีความเมตตานะครับในในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือกับคุณครูที่เป็นครอบครัววัดไตรสามัคคีเป็นอย่างดี
สำหรับผอ.ภูวดลนะคะก็เป็นผอ.ที่อัธยาศัยดีนะคะผอ.เนี่ยคอยให้คำแนะนำแล้วก็สนับสนุนลูกน้องในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าลูกน้องเนี่ยจะมีปัญหาด้านครอบครัวหรือปัญหาด้านการงานนะคะผอ.ก็จะคอยให้คำแนะนำนะคะซึ่งคำแนะนำของผอ.เนี่ยก็จะเป็นคำแนะนำในเชิงบวกเชิงสร้างสรรค์นะคะสอนให้เราเนี่ยปรับวิธีคิดเปลี่ยนมุมมองนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมองว่าปัญหานั้นเป็นปัญหาที่ใหญ่โตนะคะแต่พอผอ.ให้คำแนะนำแล้วก็เปลี่ยนมุมมองให้กับเรานะคะเราก็จะเห็นว่าปัญหานั้นเนี่ยมีทางออกที่ดีเสมอค่ะ
ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะสำหรับการประเมินผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญของท่านผอ.ภูวดลเม่งช่วยในวันนี้ค่ะ ซึ่งท่านผอ.ภูวดลนะคะก็เป็นผู้อำนวยการที่ มีความเก่งรอบด้านเลยนะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้บริหารรุ่นน้องแล้วก็คณะครูอีกด้วยค่ะน้องบูมคะ
ใช่ค่ะพี่แจงค่ะ นอกจากนั้นนะคะท่านก็ยังมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะแล้วก็เป็นที่รักของทุกๆคนด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะไปสัมภาษณ์ท่านผอ.ภูวดลในฐานะ ผู้รับการประเมินผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญในวันนี้นะคะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านผอสำหรับวันนี้ในการเข้ารับการประเมินผู้อำนวยการเชี่ยวชาญเป็นยังไงบ้างคะมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง
วันนี้นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณคณะกรรมการที่มาประเมินนะครับท่านอุทัยกาญจนะผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง ผู้อำนวยการวิภาสังคริตผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็ผู้อำนวยการสมปองห่วงจริงนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยยอดที่ให้เกียรติมาประเมินเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ นะครับจริงๆแล้วเนี่ยในการพัฒนาตนเองพัฒนาวิชาชีพถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่ทั้งผู้บริหารก็ดีหรือแม้กระทั่ง คุณครูก็ดีที่เราต้องพัฒนาสิ่งสำคัญเลยในการพัฒนาวิชาชีพหรือพัฒนาตนเองเนี่ย ก็ผลที่สะท้อนย้อนกลับไปก็คือ ลูกๆนักเรียน การบริหารจัดการอย่างไรก็แล้วแต่การจัดการเรียนการสอนอย่างไรก็แล้วแต่ต้องส่งผลให้ ถึงคุณภาพของนักเรียนในการที่จะพัฒนานักเรียนให้เป็นนักเรียนที่ดีเก่งและก็อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับที่น้องๆผู้บริหารหรือว่าคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาพัฒนาในสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะซึ่งอย่างน้อยเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่างที่นำเรียนไปคือผลที่ได้ก็คือลูกๆนักเรียนนี่แหละเพราะฉะนั้นเกณฑ์การประเมินจะเปลี่ยนไปอย่างไร ทั้งวสิบเจ็ดของผู้บริหารสถานศึกษาวยี่สิบเอ็ดของคุณครูแล้วก็กำลังจะเปลี่ยนไปเป็น
ว พีเอ
ว พีเอ นะหรือวเก้าก็ต้องพัฒนาสิ่งเหล่านี้ต่อไปก็เชื่อว่าด้วยพลังด้วยความรู้ความสามารถ ที่จะพัฒนาสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับทุกๆท่านต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณ ทีมงานนะครับขอบคุณทีมงานที่มาดูแลมาถ่ายทำ
ค่ะ
วี ที อาร์ เพื่อเป็นแรงจูงใจให้กับทุกๆท่านโดยเฉพาะผู้ที่ประกอบวิชาชีพครูขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสองคนนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการภูวดลเม่งช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไตรสามัคคีเป็นอย่างสูงค่ะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ